สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เก๋ไก่ก็ทำงานเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับคนที่ airport นะคะ แล้วก็ไปทำงานร้านอาหารต่ออีกหนึ่ง shift จากนั้นเก็บกระเป๋าเดินทางแล้วบินไปไทยแลนด์ แถวยาวเวอร์ แถวยาวนะคะเราก็โดน cancel flight นะคะ ก็เลยต้องเตรียมล่าหาตั๋วเครื่องบินใหม่นะคะ ทีนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ต้องไปที่เมลเบิร์นก่อนที่จะไปซิดนีย์แล้วเดี๋ยวเจอกัน
Welcome to Melbourne. Qantas would like to acknowledge the traditional custodians of the land and
Will stop at Central for T1 Western, T2.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนเช็คอินนะคะ เราก็จะได้ใบอันนี้มานะคะ สองคน กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะไทยแลนด์ตอนนี้นะคะก็ ถ่ายรูปหอมปากหอมคอนะคะ ตอนนี้หิวข้าวแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่เลาส์กันดีกว่าสำหรับทริปนี้นะคะ ผู้สปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะคะ ไปแล้วครับผม เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ว่า ก็ยังคงรักชาแนลทำไงค่ะเนื่องจากเราไม่ได้เวลาซื้อของกันนะคะ เพราะว่าผิดแผนนิดนึงก็เลยมาซื้อกันที่นี่นะคะที่ airport ก็ ช็อปกระจายไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่เลาส์นะคะ จากที่ตรงช้อปปิ้งเนี่ยก็เดินไปอีกประมาณ 7 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Silver Kiss Lounge นะคะ เป็น lounge ของทาง Singapore Airlines นะคะ เติมไม่หยุดเลยนะ ขนมปัง กินหนักนะคะ เพราะเดี๋ยวเข้าบนเครื่องก็มีอีก
คาดยังใส่คาดยังหรูอ่ะ
อันนี้เปิดมา
ที่ใส่หูฟังมีน้ำ
มีอะไรคะในนี้ มีน้ำให้นะคะแล้วก็หูฟัง
หูฟัง ดูหูฟัง ดีด้วย
ไหน ไหนแกะหูฟังมาให้ดู
สิงคโปร์หูฟัง
ตรงนี้นะคะก็เป็นชาร์จแบตนู่นนี่นะคะ
เนี่ย
อันนี้ไฟนะคะ และดูส่วนตรงนี้นะคะ เก็บของได้อีกนะคะ อันนี้มีอะไรคะ
เอา
อันนี้นะคะเป็นปุ่มต่างๆ พนักพิง
โอ้ อยากซื้อไปเก็บไว้บ้านเลยอะ
แล้วก็มื้อแรกนะคะของเราก็จะเป็นที่เป็น เรียกว่า spicy อะไรนะ prawn and seafood ก็ถือไข่กินได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ว้าว
But it's absolute.
ตุ๊กตานะคะหลับไปแล้วเราก็นอนดูหนัง ได้เวลารับประทานอาหารแล้วนะคะ
Please give way for the
ตอนนี้เราก็ย้ายจาก Terminal 3นะคะ จะต้องไปเปลี่ยน ไปขึ้นเครื่องที่ Terminal 2นะคะ ก็ใช้ SkyTrain นะคะของที่ airport นะคะ เท่านี้ มองเห็นชัดเจนมากเลยนะคะ ความกว้างคน โอบหนึ่งคนโอบ นี่คือที่ที่เราได้นั่งนะคะ ส่วนของเรานะคะก็จะเป็นที่นั่งตรงนี้ นั่งเอ่ยกันเลยทีเดียว ส่วนคนนี้ไม่ทานนะคะ เพราะว่าดื่มด่ำมาหนักมาก เป็นเกี๊ยวนะคะ ส่วนอีกอันนึงจะเราก็นึกว่าอะไร อันนี้คือ banana cheesecake นะ อร่อยมาก ไม่เลย อันนี้แซลมอน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่สุวรรณภูมิกันแล้วนะคะ